สวัสดีวันนี้เราจะมาตามล่าวัตถุดิบลับหายากกัน นั่นก็คือกระต่ายหูตูบนั่นเอง เมื่อเราเจอมาแล้วเราจะต้องทำการผูกมิตรกับมันก่อนด้วยการลูบหัวลูบหลังลูบขาลูบคอให้มันตายใจ จากนั้นเราก็อุ้มมันมาได้เลย เสร็จฉันละไอ้ตาย เมื่อเราได้มันมาแล้วเราก็จะต้องมาผสมน้ำหมักสูตรพิเศษของเรา แต่ดูเหมือนว่ามันจะรู้ตัวแล้วว่ามันจะถูกจับมาทำอาหาร มันก็จะเริ่มดิ้นดิ้นดิ้นเราก็จะต้องผูกมันให้แน่น
จะไปไหน รอก่อน
ไม่งั้นเนี่ยมันจะหนีไป หลังจากที่ผูกมันแน่นดีแล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดให้ดี ต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยเพราะกระต่ายพันธุ์นี้กลิ่นสาบมันจะเยอะเป็นพิเศษ หลังจากล้างแล้วก็ต้องใช้น้ำหมักหมัก แล้วก็ล้างประมาณ สองถึงสาม ครั้ง หมักอย่างน้อย สามสิบ นาทีเพื่อให้น้ำหมักเนี่ยแทรกซึมเข้าไปกำจัดกลิ่นสาบของมัน ระหว่างนี้เราก็จะต้องนวดมันด้วยเพื่อให้ทำให้มันเคลิบเคลิ้มและไม่ดิ้นหมักไปนวดไป บางครั้งมันก็จะทำการแก้แค้นเราด้วยการสลัดน้ำหมักใส่เรา เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากอดทน แล้วก็นวดมันไป พอนวดเสร็จ พอหมักเสร็จแล้วเราก็ต้องแกล้งปล่อยมันไป เพื่อให้มันคลายเครียดและไม่หลั่งสารเครียดออกมา จากนั้นมันก็จะงอนเรา เราก็รีบเอามันไปทำอาหารได้เลย